สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นเก็บไข่ตั๊กแตนนะครับนี่ครับไข่ตั๊กแตนมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับพุ่นเพิ่นกำลังเก็บอยู่พุ่นใช่ล่ะครับมันเป็นแบบใดก็เก็บมันอยู่จั่งใดก็
มันก็เสียบขี้ดิน
โอ้นี่บ่เฮาบี้บี้เบิ่งมันแตกเลยบ่คันเฮาบี้แหมแตกบ่
มันก็แตกแล้วคัน
แตกมันก็บ่ได้เป็นโตแม่นบ่นี่ครับไข่ตั๊กแตนมันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเพิ่นก็เก็บเอาอยู่ในขี้ดินนั่นล่ะครับหาเอาในดินมันเสียบเวลามันไข่มันเสียบลงดินจั่งซั้นบ่ครับ
ฮะ เป็น อืม
อืม
เป็นเป็นแทง
โอ้เป็นแท่งแบบนี้นี่คือไข่ตั๊กแตนนะครับพี่น้องครับเป็นแบบนี้ครับตั๊กแตนมันไข่นะครับอ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับไข่ตั๊กแตนครับวิธีการเก็บเพิ่นก็สิหาแบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อไข่ตั๊กแตนอันนี้โตมันครับพี่น้องโตมันพี่หลายแห้งครับพี่น้องครับอันนั้นแหละคือไข่มันนะครับวิธีเก็บไข่ตั๊กแตนครับพี่น้องครับ